อุ้ย โดนซูมตาย โอ้โห เกินว่ะ เป็นแนวใดหือที่มีบ่โดนย่ำกับมอมแน่แน่รอดเฉย โอ้โห ถึกเกินครับ ออกออกของแข่งมาสองกราบสวัสดีครับอยู่ผม สิบสี่ เค นะครับ วันนี้จะมาเล่นสอเอ้ย จะมาเล่นแวนนะครับ เนิร์ฟมากนักครับ เดี๋ยวสอนเล่นแบบสามารถดุนเนิร์เลยนะสอนเล่นกับเอลสูนะครับ เน็ตผมมีปัญหาครับ โอ้โห ว่าจะเปิดคลิป มาสาจัดเลย บ่เป็นหยังครับ บ่ได้เว็บเดียว ผมไหว โอ้โห เก้าร้อยเลยเลยเล่นได้ปะโจมตีเลยละกัน โอ้ สกินเบอร์ว่างจัง มันใส่สกิลไปเลยนะบ่ต้องยากมันครับไอ้ตัวเนี่ย มันดึงผมเหรอ โอเคครับ ได้เฟิร์สบัต อีกตัวไหมก่อนตาย ซอยตัวหนึ่งนะ ได้เบิร์ดครับ โอเคครับ หนึ่งแหลกสามครับ ผมจะบิวเป็นทารอนดาบขีนะครับ เซตเนี่ยจ่ายดิอันตี เออ สวย ซื้ออันตีมันได้ครับ โอเคเลยนะ อืม สวยจัด มาหนีดิ ยกไผ่หืม เอฟสองครับ โอ้ตันสาม ซื้อก็เกิดไปก่อนครับ เอ้ย ซื้อตายเกิดนะ ซื้อก็เกิดว่าสั่น โอ้ แว่นการ์ด แรงจริง แรงจริง โดนซุ่มตายวันเนี่ย จีบอมให้ด้วยยาน เรียบร้อยโดนปิด โอ้โห นายยานก็ตามไปหรือเปล่า สู้ได้นะเนี่ย โอเค ตายฟรีครับ อ้าว กดซุบบ่ทันอะดี ป้อมดีกว่านะครับหมอ ไหนๆก็เดินเข้าป้อม มาแล้ว ตามสัญชาตญาณครับ ต้นเกมจัดไปหาคิวครับ ดาบขีนะครับ ชิ้นที่สองนะ ตีซอยมันก่อนครับ อย่ามันเหงา ว่าแล้วไปกินเองเลยว่า เอ็กโซ หน้าได้กลางจัด เปิดก่อนไผว่าได้เปรียบ มันนี่ดีเอโซ ฟิกเกอร์เลยก็แล้วกัน โอเคครับ ได้ปลานะเสียฟิกครับ ยังไงก็คุ้ม ขนาดเนิบนะครับเนี่ย ก็ว่านะครับ แค่หนีในมือผมโกงทุกโตโอ้โห ลูเมีย บ่สูบตายนะ สูบกระตายครับ ผมบ่ปล่อยอยู่แล้วตัวเนี้ย เนี่ย ก็จับยับเลยครับต้นเกมเอา เอาข้องน่าจะเวิร์กวะ ไม่มีไฟดันเวฟ ก็เดือดกันแต่ว่า ไม่ได้เป็นนัวน้ำสำครับเอา ไม่ยังครับ เอา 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 เอากลางแล้วกัน ติดอ่างเลยผม ออกเวทเลยบางเฉียบบอกเลย เทียบบ่ได้ฮะ อ้าว ฟิกเกอร์ย่ำกับมอม สวนเพื่อนสวน ไหว มีก้อนสะท้อนนะครับ ไหวครับ มายืนแหลกหมดเลยผมมันเนี่ย ไม่อยากไปแหละ ออกก็มาอีกชิ้นเลยนะครับ แพทใหม่เนี่ย เน้นทึกครับ ไหวบ่ล่ะด้าด้าไงบ่อยากสู้กับเราครับตอนเนี้ย ผมอยากแบบอยากฆ่าตีมี่เฮี้ยงอะ แบบมันใส่จัดๆเลยอะตีมี่เวทเนี่ย มาเลยไหลมาเลยเรียนใส่เลยครับเนี่ย โอ้สุดทันเฉย ข้าป้อมเป็นที่น้อง เหลี่ยวซุปไปเดี๋ยวนะ ซี่ซี่เหลอซี่ซี่เหลอลูเมียเนี่ย กลางเข่านะ ด่าดันบนเฉยอะ อันตีเก็บสแต็กเลยนะครับมา มานี่ดิตีมีเวทเนี่ย เออโดนดึงกลับ สวย เดี๋ยวสู้ไล่ต่อไป ตัวเด่นเอาฟรีจัดนะหมอโฟกัสแต่เฮาครับ โคตรตึกกับเช็ดเนี่ย มาดิ ไหวบ่ล่ะไหวบ่ล่ะครับ ไหวกับมาครับ อืมอย่าโดนซีซีลูเมียครับประมาทบ่ได้ถอยมาก่อนครับหมอ เจ้าก้อยจักสิ้นแล้วกันครับ ไล่ขามันเลย โซโล่มังกรเลยแล้วกัน โอ้โห ต่อเปิดก่อน ต่อเปิดก่อนเลยเอโซเนี่ย ขอสองสินพุ่นนะยืนแหลกเลยครับ มาตีมี่ถึงเวลาเจ้าแล้ว อุ้ย โดนซูมตายโอ้โห เกินว่ะ เป็นแนวใดหือตีมี่บ่ โดนย่ำกับมอมแน่แน่ รอดเฉย โอ้โห ถึกเกินครับออกออกของแข่งมาสองสินเนี่ย เป็นหนามีหล่องอะช็อตนี้ ก็ตันรอดเลยนะ นี่อ่ะมาดียืนแหลกเลยครับ จิบตัวนี้มันจะพาเข้าบ้านเฮ้ย มันจะขาก้อนนะสักตัวดิ ก่อนตาย ไม่ได้ด้วย ประมาณนี้นะครับแว่นเดินเนิบนะยังเล่นได้อยู่นะครับ พยายามทับต้นเกมให้มันได้ครับเกมโซโล่บอลก็เล่นได้ทุกตัวนะครับ ก็ เอ็ม วี พี นะครับเนิบมากผมก็ยังตึงอยู่นะ ก็สะท้อนครับแล้วก็ก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตีเร็ววิ่งเร็วเพิ่ม damage ครับ เอาของกับประมาณนี้เลยนะครับ damage แสนสองครับแล้ว damage ไป หกหมื่นสองเลยนะครับก็ไปเจอกันคลิปหน้าครับอยากให้เล่นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันครับเจอกันคลิปหน้า